หนังบ่มีแม่นยืนบ่ ยืนแล้วว่า ยืนเอ็ดแถว ยืนเอา โอ้ปวดท่าน โอ้ยเนาะ
ลาดไปแล้ว เป็นลูกพระพุทธเจ้า
คืนนี้คือเลขอะไร
เลขพระใหม่
เลขพระใหม่นะคะทุกคน อืม
เดี๋ยวเราใส่บาตร
อ้าวตรงไหนก่อน
เอานี่ชื่อนี่ก้อนนี่ ก้อนเร็ว ก้อนลงไป จ้าเร็วจ้า จ้าเร็วจ้าเร็วจ้า
แล้วก็ใส่ บัวลอยเด้อบัวลอยเด้อ ขอบคุณค่ะ เมื่อเจ้าอันเก็บอันนั้นเมื่อกี้นี่เพื่อนผัดให้ใช้ขนมผูกหัว
มีเก็บภาพเลยดิ
เดี๋ยวถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูปหมู่
อืม
ไม่เจ้ย มากล้องใครก็ไม่เจ้ยเปิดแฟลชนะ
<laughs> กล้องไม่ได้หรือกล้องเจ้า
จะไปถ่ายรูปก็ไป
ไม่มันเปิดแฟลช
ห้อยบ่
ใช่ นะคะไม่เจอก็มา อืม
ไม่เจอจะมาวัดตลอด
ใช่
ชอนต้นผักหวานมาวัดนี้ทีไรต้นผักหวานนะไปไปถ่าย
ผักผักหวานสวนสวนเจ้าอันนั้นอยู่บ่
สวนค่อยก็
เริ่มออกหลายแล้วบ่
ไม่ออกหลายแล้วมันหนาว
โอ้มันหนาวแล้วไม่ออกบ่
หนาวก็เลยมันก็เลยแข็ง
อ๋อ
มันไม่อ่อน
อ๋อความหมายถ้ามันหนาวนะไม่อ่อนบ่
มันไม่อ่อนมันแข็งแบบมันไม่น่ากิน
โอ้บ่
มันก็หนาวเหมือนนั่นแหละ
ค่อยนึกว่ามันออกใหม่แล้วจะไปเก็บแล้วซื้อเอามาแกง
โอ้ยดอกก็พอได้กินอยู่ดอกแต่ว่ามันไม่อร่อย
อ๋อไปไปถ่ายรูปก่อน
ใช่
อ่ะ อ่ะยิ้ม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 
นิ้วเคหกบาทกระเป๋าแน่มือแรงตามกินแล้ว
ตรงนี้ครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอาไปจำกินนะ เรียกเกิดที่ดุมดอก
หนึ่งสอง โอเคครับ
ตีเพลแล้วตอนนี้นะทุกคน
ไม่น่าพูดเลย
อืม อันนี้คือสัญญาณของ ของเวลาเพลนะคะทุกคน สัญญาณของเวลาเพลก็จะเป็นห้าโมงเช้านะคะ ก็ อ่าที่นี่นะคะก็จะอ่าฉันสองเวลาเนาะเช้าเที่ยงนะคะ แต่วัดบ้านเราจะฉันเวลาเดียว นี่ ยอดผักหวานแตกเลย นี่นี่
ชอบนะเขาปลูกเนาะ
เออเวลาเวลาที่มันแตกเยอะเนี่ย พระเพื่อนไปแบบ ทางอื่นก็เก็บไปนะ
จ้ะ
เก็บไป เขาเรียกว่าเอาไป เวลาแกมีงานน่ะแกจะเก็บไปรวม อืม แต่บ้านค่อยน่ะเป็นกำลังเป็นดอกนะสปาน
เนาะ
ดอกบ้านค่อยน่ะ แตก โอ้โหถ้ามันยาวก็คงจะ
อร่อยนะดอกผักหวานอ่ะ
อืม เฮ้ยฉันจะพาเธอไปดูไปไปไป
ดูเลย
นี่ หมากผักหวานหรือเราจะไปโตตรงนั้นก่อนไหมโตตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปดูสุดท้ายก็ได้ผู้เป็นมะเป็นปุ่มค่ะเลยป่านเลยอืม
อยู่ไหน บ่ โอ้ต้นข้างหลังนะบอก
อืมเดี๋ยวเอาเก็บตัวนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวนี้สบายมาปลูกแถวบ้าน
ตัดเลย โอ้ยนี่นี่บ้านฉันนะแบบนี้เลย ฮะ อ่ะโซเลกันแล้วทุกคนชาวปานบอกว่าอันข้างล่างนะคือ คืออะไรวะซานนะชาวปานมาโปงนะโปงคือข้างบนไม่ใช่อันนั้นเป็นกองเพน เฮ้ยเฮ้ยสาวปานมันจะมีสองกองนะกองเพนกับกองแรง
อ๋อข้างบนเป็นกองเพล
น่ะ ใช่
ข้างล่างเป็นกอง
เห็นไหมกองใหญ่เลย
ตรงนี้เป็นโปรง
นี่
ที่วันนั้นที่
อันนี้ก็คือ
เนาะมาทำ
จ้า
ทำเรียกว่า หอโป่ง
อืม
โป่งให้ชาวกกตูมนะคะ เป็นไม้ หนักมากตีโป่ง
หนักแล้ว
ตีโป่งนี่เขาจะตีตอนไหนแม่พี รู้ไหม
โป่งน่ะ น่าจะเป็นตอนทุ่ม
เหรอเพราะว่าส่วนมากพระแถวบ้านเราก็ตีโป่ง
ถ้าบ้านเราน่ะตีโป่งน่ะทุ่มหนึ่งกับตีห้าเฮ้ย อืมเพราะว่าค่อยจะไปกรีดยางนะเขาจะตีเอ่อเพื่อนจะตีโป่งตอนตีห้า แล้วก็ทุ่มหนึ่ง นี่นะคะ โป่งยักษ์ใหญ่เลย ปีนี้ดอกมะม่วงดกมาก เขาบอกว่า ถ้า ดอกมะม่วงดก สัญญาณของฝนก็จะเยอะ แล้วก็ลมด้วยลมแรง นี่นะแต่ถ้าเป็นอ่าลูกลูกหมากแดงแถวภูเขาเขาจะเรียกว่าสัญญาณของฟ้าผ่า
เหรอ
ใช่สาปาน
อุ้ย
อิลีเดอสัญญาณแต่ไม่ใช่ว่ามันจะผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยงคือเขาบอกว่าถ้าลูกมะแดงดก มันจะมีอ่าแบบเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเป็นฟ้าแลบฟ้าแลบประมาณนี้ อืมอันนี้ก็มาสัญญาณแห่งลมกับฝนเยอะ ปานมาดูต้นนี้ดิ
ป้า
นี่
ทำไมเป็นหมากดีจัง
เป็นอันนี้คือเขาเรียกว่าผักหวานดง สะปาน ผักหวานดงนี่มันจะเป็น เหมือนพวงองุ่นเลยนะทุกคน
แม่พีมาดู
นี่เห็นไหม พวงองุ่น
ต้นผักหวานมีหมากขึ้นแล้ว
นี่
มีผลมีดอก
อันนี้แหละที่เขาเอาไปเพาะ
นี่เนาะหมากผักหวาน
เอาลูกของสุกของหมากผักหวานแล้วก็ไปเพาะ
ดอกก็บานแล้วน่ะ
แต่มันเป็นเป็นคนละแบบนะ สะปาน
อืม
เขาบอกว่าอีกอีก อีกอย่างที่ค่อยดูน่ะนะค่อยพาไปดูต้นเล็กน่ะมันจะไม่เป็นหมากมันจะไม่เป็นลูก
จ้ะ
แค่เป็นดอกให้เราทานกันแต่อันนี้คือมันจะเห็นไหมเหมือนเหมือนพวงไอ
องุ่น
องุ่นเลยนะ
เนาะ
<laughs> เจ๋วมากเจ๋วมาก
ลูกอ่อนๆก็กินได้
สุดยอดนะคะดูต้นนี้ที่สปานนี่ถ้าเผื่อมันเป็นนี่ยอดจะเยอะมากเลยนะ
ได้ถ้าใบมันร่วง
โอ้เยอะมากเลย
ดกแค่นี้เลย
โอเคค่ะอ่ะ ก็สาธุสาธุนะคะกับพระพระใหม่เนาะนะคะ อืมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน
ใหม่ก็เขียนเลขให้ด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวรอดูในอ่า ดูให้จบคลิปนะคะเผื่อมีโชคนะทุกคน